นะ ไปฟุตซอลครับมื้อนี้
ไปไปไป และเร็วโอ้ดิก็เตะสาย ออกออก ไปไปเรียบเรียบดันเข้ามาละ เดี๋ยวไปเรียบ มาหลังมาหลังมาหลังมา ไปเรียนไปเรียน บอล บอลบอล ดันไปอีกนั่นนึง ยับไปหน่อยนึงยับไปหน่อยนึงยับไปหน่อยนึง เยี่ยมสอดเยี่ยมสอด สายเยี่ยมสายสาย สายเลยสายเลย
เซฟเซฟ ไปวิ่งขอเร็วๆ ดึงเขาออกมาวิ่งขอดึงเขาออกมา มาถอยถอย
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ ไปพลิกเลยพลิกเลย เร็วเร็วโอ้เร็วเร็วไปโป้ โป้ไปลงมาโป้ เฮ้ยยังไง
กล้าเล่นไม่รีบไม่รีบไม่รีบดึงดึง เอา กล้าเล่นกล้าจ่าย
รู้ช่องรู้ช่องรู้ช่องไปไหม รู้ช่องไปไหม
มันแน่นมันแน่นดึงออกมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาให้เยอะ
เที่ยวหาเขาที่หลัง หาเขาที่หลัง นี่นี่นี่
เราไปเราไปเราได้เราได้ เซฟไป เซฟมึงเท้าหน้าไปเร็ว
เร็วซ้ายเร็วนะซ้ายเร็วนะ
ๆบอล
วันเราวันเราเร็ว ไปมา
บอลบอลมันไม่ตามกิน
พี่โบ้มาพี่โบ้มา เติมเร็วเติมเร็ว ไป บอลใจเขาไม่บอล เติมลงมาลงมาลงมาเก็บไปได้เก็บไปได้ เก็บไปได้เก็บไปได้ เก็บไปได้เก็บไปได้หลังมา พลิกไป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 
บอล
ลงมาดิลงมาที่ละดิ ไปนะนั่น เบียดได้บังให้ได้บังให้ได้ จับ ไปเองไปเองไปเอง ไปเอง ถอยมาถอยมาเร็ว ถอยมาเร็ว เก็บไปได้เก็บไปได้ เก็บไปได้ เก็บไปได้ลากเองลากเองลากเอง
เคาะทำไม มันแน่น เล่นบอล
ดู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  เก็บไปได้เก็บไปได้เก็บไปได้ ไปทอดไป บีบไปบีบไปบีบไป
ดึงขึ้นมาเชฟดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
มา แถว เพียงว่าไหลบอลลงมาเอาวันนี่ ไอ้ที่ละเอา ไม่แหม่นี่แหม่นี่แหม่ตัวนี่แหม่ นี่แหม่
ตัวตัว
เออ ไม่มาเล่นกันมันเอา เดี๋ยวสองแหม่ เดี๋ยวสองนี่แหม่นี่แหม่บอลแหม่ให้เขายังไงแหม่ โอ๊ต
บอลบ่ใจ
โอ้โหโอ้โห เบิ่งนั่นง่ายๆนั่นง่ายๆนั่น จะล็อกแหมจะล็อกแหม ล็อกใครยังไงนี่ เดี๋ยวไม่ได้นี่รีบเสียนมานี่
รีบ
ไปพลิกไป นั่นแหละ พอดแหมคือพอดคือว่าล็อกบอลอีเขาเนี่ย ไปเองไปเอง ไปเอง
สี่ไหม
เก็บเก็บเก็บไปได้เก็บบอลไปได้
บอลจะรีบไปไหนบอลจ่ายกันได้
ดันไปยังดันไปยัง เก็บเที่ยวไรไร ไปเก็บไปได้เก็บไปได้ ไป ไปไหม และวัด
อ่า
ง่ายๆนี่ง่ายๆนี่ง่ายๆนี่
บอลมันจะเหนื่อยบอลไม่จ่ายนะ
นั่นแหละ ใจเป็นใจอยากลากพุ่น
พูนพูนพูน เอาถอดมาหน่อย
ง่ายๆเก็บ เก็บไหล ไหล เคี้ยวมาเคี้ยว
เคี้ยวเคี้ยวมาละ
เก็บ ปั้นปั้นไปปั้นมั่วแล้วมั่วแล้ว เซฟ
บอลไหม
ไล่ไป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  ไล่ไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป มาเรียนนั่นแหมบอลแหม
ดึงออกนี่ฉีกมาเมก
ต้องให้เขายิงหัว เออ โอ้ ส่งไปไหนวะ เก็บ
จับบอลบออยู่
ตัวครับเดี๋ยวเราเลย ลงมาเร็ว ใส่หาที่ใส่หาบอลที่ ว่าเขาเนี่ยเรียนนี่แหละเรียนง่ายๆมัน เอ๊ะทีมนี่หนังวะเอ๊ะทีมหนังวะ เร็ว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  เล่นเองกันเล่นเองกันเล่นเองกัน มามาวัดวัด มาลบ วัดวัด มาลบ อันเนี้ย ใส่ไปอยู่หลังเขาอย่างนั้นใส่ มาดิมาตัวเขาดิลงมามาตัวเขาดิ มา แรงยังแรงควายเดี๋ยวมันแรงนี่มาตัวเขาเนี่ย เฮ้ยลงมาตัวเพื่อนไปขึ้นมายิงกันสองตัวดิ เองไรวะน่ะ มีไหมลูก เก็บวางไว้วางไว้เก็บไปได้
เออแค่นั้นแหละ
เปลี่ยนไปบัด เติมไปบัดเติมไปบัดมา
มันแน่นมามันแน่นถ่ายมาแก้ว
กล้องกล้องและ จับ ลากไปบัด ใกล้ใกล้ อย่าไปลองใส่ขาเขาบอสอย่าไปลองใส่ขาเขา ไปไหม มันดีแล้วรีบเปลี่ยนมันดีแล้ว บอกให้เม็ดไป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  เร็ว โอ้เดินประตูง่าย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  ไปเอาขยับไปเอาขยับไปเอา เอาละเติม พอดพอดนิ่งกว่านั้นพอด หลังมาหลังมาหลังมาตั้งไหมตั้งไหม
ตั้งไม้ตั้งไม้
ตั้งไหม
ยากยาก เดี๋ยวดึงออกมาเซฟเอาดึงมาดึงมายาก
ริมเส้น บ้านริมเส้นบ้าน รอกันละ
ดึงออกดึงออก
ละรอเขาไป ละ เติมเติม
ไม่ทันหรอกไม่ทัน
ลงมาไหมลงไหมเอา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 ไหม
เชฟเชฟกับชิวดึงออกมากว้างๆนะได้บอลดึงออกมากว้างๆ
บล็อกบล็อกนะบล็อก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  เตะไปได้ปล่อยไปเตะไปปล่อยไป มาเตะลงมามาพอน่ะบล็อกง่าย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 
ใกล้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 
ง่าย
มันต้องคืนแล้ว
ง่าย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 
มันต้องคืนแล้ว
นะง่ายง่าย เติมไปเติมไป
ดึงมาคิวดึงมาดึงคิวดึงมา
ดึงมาคิ้วดึงมาดึงมาคิ้วมาดึงมา
มา
มาป้านมาเร็วเร็วเร็ว พอด อย่าบังท่าน อย่าบังท่าน นิ้ว แอบง่าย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 ขยับไปเอา
คิวดึงดึงไปดึงออกไม่อย่ารีบขึ้น
นิ้วขยับไปเอาขยับไปเอา เติมเติมพี่ เติมมาดิเต็มมา เต็มมาพลิกไปได้
ขึ้นมาขึ้นมา
มา
ขึ้นมาพอด
ไหน ดิเต็มไปนั่นแหละ ไปใส่นั่นแหละ ไปเองไปเอง ไปเองบอกอายุบอกอายุ บอกอายุเดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม มือตูเล่นมือตูเล่น
มาเดินเกมใหม่เดินเกมใหม่
ตั้งไหมตั้งไหมตั้งไหมง่ายตั้งไหมตั้งไหมง่ายเร็ว ไปเที่ยวที่เตียนอ่ะนะ เดี๋ยวได้ มามามานะ ตั้งให้ได้ตั้งก่อน เอ็มนะ สอดสอดพอสอดสอดเตรียมสอดเตรียมสอดเตรียมสอด แถวสองเตรียมสอด
กล้าครึ่งกล้าครึ่ง
ยกข้ามหัวเลยได้ไหมเนี่ย นั่นแหละ เอฟเอฟริมเสียไปริมเสียไปไหม
ดึงออกเซฟ เซฟถอยเออ
ไปแบบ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 
นั่นแหละ
แหม เรียนได้เลยง่ายๆ
เติมเติมเติมแล้วเติมแล้วเจียว
โอ้ย
ถอดออกถอดออกไอ้
นะ บ้านบ้านบ้านมา เร็ว เร็วไป จะเปล่าแหม จับบอลซะก่อนเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะเปล่าแหม อ่ามา ว่างว่างแล้วต้องเตะว่างแล้ว ขยับขยับเนี่ยเตะได้ตีนเขายังไงนี่
โอ้
เส้นไป
ไปตามขอตามขอ
รีบเส้นมารีบเส้นมา
เติมสิได้แล้วไป
เริ่ม นะ
มันไกลมันไกล
ไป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  ง่ายๆนี่ง่ายๆนี่ อ้าววันนี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นะรีบเปลี่ยนไป เช็คอะไร ตามเทไหม ระวังนิ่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 ง นิ่ง เก็บไปได้เก็บไปได้เก็บไปได้ นะ
เชียวกับเชฟกล้าเล่นกันโลกกล้าเล่น จ่ายบอลให้ชัวร์
ห้องไว้ห้องไว้ เดี๋ยวไปเซฟเดี๋ยวไปลอยรอไปยิงสองสองอ่ะ เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวไปได้ เซฟไปไปเซฟไปเปิดมา
คิวห้องหลังมาคิว
เติมไปเกี้ยวเติมไป เก็บไปได้ไปได้ โดด และ เก็บ เก็บ ไม่ตามมาที่ล่ะเก็บไปได้ เก็บไปได้ เก็บโป้ไปเบาง่ายง่าย ง่าย
แก้วแก้วแก้ว
แห้ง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  บ่จับมันบ่จับบอลทิ้งไว้จังซี่
อืม
อย่าห่างอย่าห่าง เก็บเก็บสักคนเก็บบอลสักคน
อืม
จังหวะนี้มันก็ยืนหลอกหลอกยิ่งก็ได้เด้
อืม
คล้องบอลใจ เน้นคล้องบอลใจบอลงามๆมึง พอก็ได้ เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บไม่รีบไม่ดัน
รีบเจ็บมาก
ดึงตัวเขา
ขยับมาโป้นั่นแหละตัดเข้ามา เอาตัว บังให้ได้บังให้ได้ ง่าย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  ง่าย และโป้ว่าสอดโป้ว่าตัดมาโป้
อืม
งามงามเป็นงามเป็นงาม งามเป็นงาม ถอยมาถอยมาถอยมา ง่ายง่ายเร็วขยับขยับ ไปเติมคิว พอดพอด เก็บ หมดเลย นั่นแหละ
อืม
ไป
เออเรียนไป
โอ้บัง บังบังเล่นเล่นได้ ทำไมไม่เล่น เจ็บเจ็บไปได้พี่โป้ มามา มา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 นี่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  ไปเติมนั่นแหละไป ไปเองไปเอง บังอายุบังอายุบังอายุ
ดึงดึงบังบังแก้วจ่ายออกจ่ายออก
บังอายุนั่นแหละบังอายุ บังอายุบังอายุ ไปลากไปลากไปหลอกเลยหลอกเลยเลยโอ้ เลยพอไปต่อเลยมาลุก โป้โป้โป้ เจ็บแล้วบ่บอกเจ็บอ่ะ ไปนวดไปนั่งพัก นวดเลยไปน้ำมันมวยมานวดเลย ไปน้ำมันมวยมานวด น้ำมวยมันอยู่รถไปเอา เร็วเร็ว เอาน้ำมันมวยอยู่รถมา ดึงหลังไปน่ะดึงหลังไปเร็วๆเออใจ ยืดเปลี่ยนมา ใจ เอา เที่ยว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 เดินมา เดินมามาเดินมา อ่าหลังมาเนี่ยและ
ตัวหน่อยครับล่องมาอีกบ่เอาลงไปเรียนนะ
มีลูก ยังควาดนะ เล่นเอง
เมื่อไหร่บักบักเจ้ากูกัน
บอลไป ล็อกล็อกล็อกเล่นล็อกเล่นล็อกเล่นไปเลย โอ้โห
<laughs> เจ็บไอไอออก
ทอดไข่ของไป
ถอดอีกวะ
โอ้ยอยู่ในกระติกน้ำแหมสีแดงไปเอาไหมเอาไหมในกระติกน้ำสีแดงอ่ะ ตั้ง มันเดือดพยงว่าในกระติกน้ำมัน
กด
กดเลยกดเลยกดเลย
<laughs>
นวดนวดนวดน้ำมันมวยน้ำ เจ็บอีกได้เลยมันคือแบบประทาเอาเขาเจ็บอีกเนี่ยมัน
มีตัวถอดปะ
นะโยทำไมนะ แกยืนเล่นบอลซื่อๆนี่แหมบ่ต้องไปบูกับเขาแหม
ถอดบ่เลย มิกบ่
มิกมิกเล่นบอลไป
มิกมิก
เร็ว
บ่ต้องบุกแล้วไปคล้องบอลอยู่หลังแล้ว
ห้องไปห้องไป
คล้องบอลใจบอลกันเล่นอยู่นี่
เดี๋ยวเติมปั้นเดี๋ยวเติม มันเป็นอย่างก็เป็นแต่นี่เดี๋ยวไม่เป็นเมื่อย
ปั้นไม่เติมแล้วปั้นพอแล้ว
โอ้มันเล่นบอลดิ้น พ้นเองของมันเนี่ย
หมดเวลาครับ